ก็ว่าปลานะครับปลา ปลาเนี่ยก็ปลาว่าเป็นปลา โอ้ ดีนะครับโอ้นู่นนู่นนู่น ตอนนี้กำลังเล่นเล่นเชือกนะครับเล่นเชือก เรือดำหมดคนเนื้อนะว่ายังไงไปเท้าได้เราข้างนอกนี่ เรายกเมื่อที่ได้เพื่อน จ้ะตัว หืม เจอนะ พอได้ขัดตามนั่นมันว่ายขึ้นไปมั่งมันว่ายลงไปนี่มั่งงั้น เออ นี่เบิดเลยมันว่ายออกไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวมันว่ายขึ้นไปฮะ ทำให้มันเหนื่อยก่อนมันนั้นเนอะตัว เป็นปลากระเบนนะครับเป็นปลากระเบนทรายนะครับ อ่าหนวดหนวดหนวดดูดูอยู่ข้างอยู่ข้างนู้นอยู่ นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างนี้ด้วยนี่เป็นอยู่เลย ได้แล้ว อ่าเนี่ยครับ ไม่ถอดอู้ ระวังระวังมือด้วยตัว ขาดเหรอ ไป เอามาอยู่ครับตัวนี้เอามาอยู่ ขาด สีขาว ตาหนึ่ง ดูดู แต่ข้องเว้นนั้นน่ะจะเลย แต่มัน โอ้มัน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 ดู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  เอากุ้งมาเนี่ย ฮะ ตัวเยอะมากเลยตัวนี้นี่ มันเลยตัว ดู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 ตัว ได้ไหมครับเอ่อ เพื่อนๆนะครับเอ่อบ้านๆทริปนะครับวันนี้ก็ พามาตั้งที่หัวเกาะกระดานนะครับ ก็นี่นะครับเป็น เป็นวิถีชีวิตนะครับการทำมาหากินนะครับ การวางวางเบ็ดวางเบ็ดนะครับ ก็เราก็ได้เลยนะครับวิธีการนะครับ เอ่อปลาปลาสดๆนะครับปลาสดๆเมื่อกี้ เสียดายมากเลยครับเป็นปลากระเบนทรายตัวย่อยมากเลยเอาไม่ขึ้นนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ กี่กิโลได้เท่าไหร่กัน ประมาณประมาณสี่ห้าสิบโลได้นะครับ ไม่เอาไม่ขึ้นนะครับเอาไม่ขึ้น มันกระตุก กัปตันว่ามันกระตุกจนว่าไส้ขาดก็เลยเอาไม่ขึ้น เป็นปลาสดๆนะครับ อ่า นี่กัปตันว่าก็มีปลาครับมีปลาอีกหนึ่งตัวนะครับยังยังไม่ขึ้นมาที่เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องจะได้เห็นนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆพร้อมกันเลยนะครับ ภาพชัดๆตอนที่ว่า ปลามันกินเบ็ดนะครับ มันมา
มัน เป็นขึ้นมาทุกท้ายเลย
อ่าเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วครับนั่นเองครับ โอ้ยตัวนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม เห็นเลยไหมครับภาพชัด
ว่าว่าจะยืนเนี่ย
ตะวันนะครับ สู้กันมาแล้วนะครับนิดนึง เราก็จะนำเสนอนะครับทริปดีๆนะครับวันนี้เราก็มา มาทริปมาเที่ยวที่ หาด ปาก ปากตะเปนะครับเป็น ชาวบ้านนะครับเป็นการ ใช้ชีวิตนะครับมาก็ติดการใช้ชีวิตของชาวบ้านนะครับปากตะเปปากตะเป ก็คือว่าเป็นการ มาทำมาหากินกันนะครับจากต่างถิ่น ในช่วงแต่ว่าเปลี่ยนผ่านนะครับฤดูฤดูแรงหรือว่าฤดูฤดูแรง ก็จะมาทำมาหากินกันนะครับอ๋อมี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 ตัวครับมีตัว ครับ โอ้ นี่ครับ อืม อืมติดแรงนะครับ ก็กัปตันแต่ว่าเรา ติดติดเรือมาด้วยนี่ก็ทำ อาชีพประมงนี่มาตั้งแต่นู้นครับ โอ้สี่ห้าสิบปีตีไปว่าเป็นสี่ห้าสิบปีทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะครับเราก็
มันก็ไม่รู้
ได้ได้ได้มาด้วยครับ มาดูนะครับการทำมาผมก็พานะครับพาทุกคนนะครับ เอ่อที่ว่า อยากจะเที่ยวชมนะครับ ของจริงนะครับของจริงให้เห็นกันจริงๆให้เห็นกันจ้าๆว่าเออ เอ่อวิธีการใช้ชีวิตนะครับการทำมากินการประมงนะครับพวกปลาพวกเอ้ยเดี๋ยว ก็มาดูกันพร้อมๆ มันมาตัว มันนะ
มัน
กัปตันส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่า ปลาอยู่ข้างหน้า <laughs> ปลาส่งสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับกระตุกกระตุกบอกว่ากระตุกปลากระตุก <laughs> เขาจะดูนะครับว่าปลาจะติดติดไม่ติดนะครับเขาจะดู อ่า มาแล้วจริงนะครับตามที่เขาได้บอกเลยนะครับแหม อย่างไรมาตัว นะ
มาเลยซะ
ครับ ครั้งนี้กัปตันไม่ให้สัญญาณเลยนะครับว่าปลาพอ
มาเตอร์ดีกว่า
อืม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 ปลานี่มา
เรากินปลา
เอาเลยปลาไปไหน เอาเอาดูดู อืม ใจครับอืม คือข่าวคนข่าวคนมันทัก
กัดไป กัดออกเลยบ่า เออ
อ่านั่นเอาเอา เป็นข้ามมาแล้ว ครับ เป็นวิธีการนะครับเป็นวิธีเป็นวิธีการแต่ว่าเราต้องเอาคืนนะครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะได้เห็นภาพสดๆนะครับไม่มีการแสดงแทนนะครับเอากันจริงๆปลากัน สดๆจริงๆไม่มีการแสดงแทนใดๆทั้งสิ้น เราก็จะนำเสนอนะครับคลิปดีๆนะครับเพื่อให้ทุกทุกทุกท่านนะครับทุกทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับบ้านบ้านทริปนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับชนบท เอ่อการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าเขาทำมาหากินกันจริงๆ
อย่างเลย
นะครับ
ว่า
เอา ยังมีนะครับแล้วนะครับ
กินกันตาขาด
อีกตัวหนึ่ง
น้องนี่
นี่แสดงแสดงว่าเราก้าวก้นมันนะ
ครับ
อืม ตัวนี้ประมาณเอ่อสี่ถึงห้าโลนะครับ
มาไม่เคยขาเลยมันขาดไปกับบุญ มาไม่เราก็ที่เสียขาได้เรามาญาติ เราเคยบอกว่า นะมึงแรงนะมันต้องไปนะตรง แต่ถึงกูเข้าใจว่าโอ้เลย
โอ้ คือถ้าถ้าเมื่อว่ามันราโนย่าได้มากกว่านี้ก็แสดงว่าปลานั้น ข้าวแน่นอน อันนะ มันไปเทตัวเงี้ยเด็กเกี่ยวนี่เด็กเรียนนี่ไม่ต้องคิดมากตัวนั้นแหละมันมันข้าวเทแล้วถือว่างั้น ทำไมไอ้ ไม่รู้กี่โลว่าตัวนั้นนั่น ไม่รู้
นี่ฮะที่ได้
เสียชิปไม่รู้เลยถ้าขึ้นมาเป็ดชิปโลนี่เราก็น่าว่าต้องแบ่งกันอยู่ <laughs> เพื่อมันบัดด้วย
ปกตินั่นกันเทียมสามสี่สิบนี่เอาอยู่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้กันว่ามันนักเกินนะ
เดี๋ยวเบ็ดก็ไม่จะวางหมดแล้วนะเรืออยู่กี่ตับด้วยเรืออะไรตับ ตะวางมดตะวางมดกันนกเลยนี่มาตกเทแล้วนี่เพื่อนนะ นกเลยแหละ ของเอ้ยในนอนไม่ขึ้นดอนอยู่เลยเนาะแล้วเบอร์แต่เบอร์หัวคันปลาโดนนู่นเบอร์มันมันกินแล้วนะเพื่อนมันเห็นอยู่นั่น มัน
คบมันนัดวันนี้บอกว่า
เออ แต่ตาปลานี่กันชัวว่าเลย ตาสุดท้ายเลย มันกับตันวาเนี่ยตาสุดท้ายเลย <laughs> ดึงตาสุดท้ายเลย
ไม่แบบ
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ในส่วนของเบ็ดนะครับเราก็สิ้นสุดทริปแล้วนะครับเพราะว่าเราวันนี้เขาก็วางให้เราแค่ห้าตับนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นนะครับว่าเออ
ไม่ไปเล่นแล้วแต่ว่าหัวนู่น
ปลา เพื่อเราได้เห็นนะครับวิธีการ เอ่อวางปลานะครับวางเบ็ดปลา เราก็ได้พาพี่น้องนะครับทุกคนนะครับได้ได้ได้เข้ามาเลยให้ได้เข้ามาดูกันนะครับ ว่านี่คือของจริงนะครับ อ่าก็ ติดตามรับชม คลิปกันด้วยนะครับเพราะว่า คลิปหน้านะครับ แน่นอนนะครับเราจะสรรหา คลิปดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับติดตามนะครับได้ดูได้ดูกันกันแบบ จุใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ อันนี้นะครับสถานที่นะครับก็ดูนะครับ สวยงามมากครับในตอนเช้านะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้เราก็เข้ากลับมาถึงท่าจอดเรือแล้วนะครับ ฟังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะนำ ของที่ได้ก็ขึ้นกลับไปนะครับ ได้สิบสองตัวนะครับทริปนะครับทริปการวางเบ็ดนะครับวางเบ็ด ไปหาปลากินกันครับ ก็ได้มาสิบสองตัวนะครับ ก็เลย เก็บ ภาพแล้วก็คลิปดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
นี่ตัวนี้มันตลอด
ขอบคุณมากครับผม